โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมนี้ผมเชื่อเดิมครับผมวาสิกายครับเรียกกับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะในช่วง3ตอนแรกนะครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% คือการรีวิวอีก 50% คือความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมโอเคนี่กับการ พูดถึงอนิเมะซีซั่นสปริง 2022 นะครับผมเรื่องที่ 9 นั่นเองครับผมก็ซีซั่นนี้มีอนิเมะที่น่าสนใจมากมายเกือบ 20 เรื่องที่เราจะพูดถึงกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะถึงครึ่งทางของซีซั่นสปริงแล้วนะครับผมตามนั้น ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักนะครับผมทั้งหมดทั้งแหล่เลยผมจะบอกว่า อาจจะลงคลิปช้าหรือพูดช้าไปก็กราบขออภัยจริงนะบางเรื่องอาจจะต่อ3ตอนแล้วนะครับบางเรื่องอาจจะครบ4ตอนแล้วฉันก็กราบขออภัยจริงที่ช้านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เวลาในการทำคลิปก็จะ เล็กลงน้อยลงนิดนึงแต่ว่าผมจะพยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับโอเคตามนั้นแล้วก็ขออภัยสำหรับเสียงอย่างเช่นเสียงไอหรือเสียงแบบสิ่งที่ผมอาการแหบเพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมยังไม่หายจากอาการผลข้างเคียงจากการติดโควิดนะครับผมเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาฉะนั้นผมขออภัยที่อาจจะรบกวนสมาธิในการฟังพอดแคสต์ของผมนะครับผมกราบขออภัยจริงนะครับห้ามมีเสียงรบกวนนะครับโอเค เรื่องที่9จะพูดถึงกันนะครับผมในซีซั่นสปริง 2022 นะครับผม3ตอนแรกก็จะเป็นแนว จะเรียกว่าดี comedy น่ารัก ชิลๆสบายๆงุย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 เรื่องราวของแบบว่าสาวออฟฟิศนะครับผมที่แบบทำงานหนักแบบเยี่ยงทาสอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีก็มาเจอผีน้อยน่ารักคุยคุยงิ้ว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 นะครับผมที่ทำให้ตัวของ ผู้หญิงบริษัทคนนั้นนะพนักงานสาวคนนั้น มีความรู้สึกกับผีน้อยตัวนี้ในทางความน่ารักนุ่มฟูแล้วแบบเรื่องราวของความแบบเอ็นดูของน้องผีเรานะครับผมก็มันก็ไม่มีอะไรมากจริงๆเรื่องนี้นะครับผมก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูเอาแบบ ดูตัวแบบน้องผีงุ้ยง่ายรักรักแค่นั้นนะครับผมตามนั้นกับเรื่องที่เรียกว่า Shachiku san wa Youjo Yuurei ni Iyasaretai ครับผมก็ เรื่องราวแนว comedy นะครับผม comedy กับเรื่องราวของสาวบริสาวออฟฟิศกับผีน้อยน่ารัก cute ๆนะครับผมตามนั้นก็ เป็นเรื่องราว comedy ที่ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคก็เรื่องจะคิ <laughs> ซาจิคุวะนะครับผมโยโจยูเลนยูเลเลนิอีลาซาเลไตครับผมก็เรื่องที่9พูดถึงการเรียนซีซั่นสปริง2026 2022ครับผมช่วง3ตอนแรกครับลิ้นพัน <laughs> โอเค มาก่อนที่เราเข้าสู่เรื่องหลักครับผมจะมีบางสิ่งที่พูดด้วยกันทั้งหมด2ช่วงครับผมช่วงแรกครับผมในเรื่องนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยครับตรงครับ โอเคครับผม เรื่องนี้นะครับผมมีลิขสิทธิ์เป็นซับไทยสามารถดูได้ที่ตัวของที่เดียวเลยครับ Bilibili ครับผมซีซั่นนี้ Bilibili ก็เอาอนิเมะมาของซีซั่นเยอะมากนะครับผมตามนั้นแล้วใคร อยากดูที่ Bilibili ก็สามารถดูได้ที่ Bilibili เลยนะครับผมได้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะมีพรีเมียมไหมเป็นเรื่องที่เป็นพรีเมียมไหมถ้าฉันก็ปลอดภัยไปก่อนนะครับผมสมัครพรีเมียมจะเป็นผลที่ดีที่สุดนะครับตามนั้นก็ สามารถดูได้ที่ Bilibili Thailand สำหรับเรื่องนี้นะเรื่องผีน้อยน่ารักของเราเนี่ยแหละสามารถดูได้ที่ Bilibili นะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆสำหรับตัวของ Bilibili ที่เอาแบบถูกลิขสิทธิ์เข้ามาดูฟรีนะครับผมเอาลิขสิทธิ์เข้ามานะครับผมก็ขอบคุณจริงแล้วก็อย่าไปดูเถื่อนและขอร้องนะมีลิขสิทธิ์ที่สามารถเข้าถึงง่ายขนาดนี้จะดูเถื่อนอีกเหรอแล้วก็อย่าไป spoil เลยเพราะว่าเรื่องนี้ไม่รู้มี spoil ไหมแต่ว่ามันเสียตลอดนะดูอย่างนี้สนุกกว่านะครับแล้วก็ตามนั้นคือคนอาจจะ เข้าใจอยู่ว่า Bilibili ช่วงนี้มันมีไอประเด็นที่มันแบบว่ามีประเด็นมานานแล้วเรื่องนี้แต่ว่า ก็ถ้าเรื่องอนิเมะก็ยอมดูหน่อยนะโอเคตามนั้นมีที่เดียวนะครับตามนั้นก็ขอบคุณมากจริงครับวันนี้ก็ต้องขอใส่มาสึ โอเคอย่างที่สองครับผมรายการ3ตอนแรกมังงะพาก็จะเป็นรายการที่พูดถึงความรู้สึกของอนิเมะนะครับผมในแต่ละซีซั่นในแต่ละเรื่องในช่วง3ตอนแรกว่าเรื่องเนี้ยมีจุดที่น่าสนใจตรงไหนมีจุดที่ต้องพูดถึงไหมมีจุดที่ต้องแบบควรดีแบบเป็นเรื่องที่ดีมีคนที่ต้องติไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ เรื่องเกณฑ์แบบว่าเรื่องนี้ถึงเกณฑ์ที่ผมแบบควรที่จะมาพูดถึงไหมนะครับผมแล้วก็โดยการที่จะมีการพูดถึงเนื้อหาอย่างแน่นอนฉะนั้นใครยังไม่ดูผมก็แนะนำให้ปิดไปก่อนนะครับสำหรับอนิเมะที่ผมจะพูดถึงการพูดถึงเนื้อหานะครับเพราะว่าอาจจะคนทำให้คนนั้นเสียทั้งรถได้ผมขอแนะนำว่าการณาปิดไปก่อนนะครับรายการนี้เหมาะสำหรับคนที่ดูมาแล้วแล้วมาพูดถึงกันนะครับตามนั้นโอเค เรื่องของความคาดหวังเรื่องนี้ คือไอ้เรื่องซาจิคุซังเนี่ย พูดสั้นๆแล้วกันนะซาจิคุซังเนี่ยคือเอาตรงนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมันเยอะเลยนะคือก็เอาง่ายๆอ่ะมันก็คือ เมะแนว comedy ในแนวดูอะไรน่ารักอ่ะมันเลยเป็นเมะที่แบบว่าเราไม่ได้มีความสนแบบว่ามีความคาดหวังอะไรกับมันใครอย่างเงี้ยเพราะว่าแนวอย่างลักษณะเงี้ยมันเป็นแนวที่มันก็มีอยู่สองกรณีคือถ้ามันดีมันก็โอเคมันน่าเบื่อมันก็น่าเบื่อนะครับผมตามนั้นแหละมันเลยเป็นเรื่องที่ ในคอนเซปต์เรื่องราวมันไม่ได้มีความที่มันน่าสนใจนะสำหรับเรื่องนี้เรามาดูก็แบบว่า พอดู trailer ปุ๊บเราก็มาดูแบบความน่างุ้ยของตัวของไอ้พวกผีน้อยน่ารักของเราเนี่ยแค่นั้นเลยครับผมที่ผมได้ดู trailer มานะครับโอเคก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่คาดหวังนะก็ขอให้มันออกมาแหละทำให้เรารู้สึกดูความน่ารักแล้วรู้สึกแบบว่ามันเป็นอะไรที่สามารถดูสบายๆได้นะผมคิดอย่างนั้นจริงนะโอเคก็ซูโรที่ทำโปรเจกต์นั้นมานานซีซั่นนี้2เรื่องก็รู้สึกว่าจะมีไอ้เรื่องคู่รักไอ้นั่นจะมาฮีโร่กับ ฮีโร่กับวายไลใช่ไหมอีกเรื่องนึงถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีเรื่องนี้เรื่องที่2นะครับผมว่าตามนั้นแหละซึ่งซีซั่นนี้ทำ2เรื่องติดก็ไม่รู้กันว่าเรื่องไหนจะโดนเรื่องไหนนะสองเรื่องไหนก็จะโดนบูชายัญนะผมแต่แล้ว2เรื่องติดมันก็ไม่เหมาะสำหรับโปรเจกต์มานายเพราะจริงๆแล้วโปรเจกต์งานภาพของโปรเจกต์นอนมานายมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีอะไรขนาดนั้นด้วยนะถ้าทำ2เรื่องติดมันจะออกมันจะมีปัญหาเสมอโปรเจกต์ว่านายเคยทำอนิเมะ2เรื่องติดนะแต่ว่ามันก็เกิดปัญหาทั้งคู่เลยคืองานภาพมันจะไม่ดีแล้วก็ประสิทธิภาพในการนำเสนอมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับเรื่องนี้ก็โปรเจกต์มานายผมก็รู้สึกว่าเป็นห่วงนิดนึงนะถ้าทำงาน2เรื่องติดมันจะไม่ดีนะครับผมตอนนั้นให้ทำงานแบบโอ้โหเว้นระยะห่างแบบซีซั่นหนึ่งแบบซีซั่นหนึ่งเรื่องนึงอีกซีซั่นหนึ่งเรื่องนึงแค่นั้นจบ2เรื่องก็พอแล้วผมไปทำแบบ2เรื่องซีซั่นเดียวมันจะไหวเนาะโปรเจกต์นั้นมานายนะครับผมตอนนั้นโอเคก็อย่างที่ผมพูดกันนะผมก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจเรื่องงานภาพของโปรเจกต์นั้นมานายอยู่ถ้าไม่ติดอยู่ที่ว่ามันทำ2เรื่องนะครับผมตามนั้นส่วนตัวผู้กำกับและคนเขียนบทคนเขียนบทอาจจะคุ้นหูหน่อยแต่ผู้กำกับจะเป็นตัวของนันบาราคิวครับผมก็เป็นผู้กำกับเรื่องแรกครับผมเรื่องแรกของเขาก็มากำกับเรื่องนี้เลยนะครับผมตามนั้น ส่วนตัวของคนเขียนบทอาโอเดโกะครับผมที่เราคุ้นหูคุ้นตากันก็ซีซั่นนี้ทำโคมิซังภาค2นะครับผมส่วนผลงานเรื่องอื่นนะครับผมในเรื่องที่มันเป็นอดีตบานมาจะมีโตของอะไรนะว่าเตอร์บิดนัสโนกโจเอ็กโนนากามิสโนไว้ผมแดงแม่มดเลื่อยเปื่อย After the Rain โอชิกะบุรุกันโกนหนวดนะครับผมแล้วก็ทำมานิตันโนคาเทิร์นภาคแรกภาค2เมคิแวคคอมพานีแล้วก็ซีซั่น winter ล่าสุดจะมีบัวนาวุ่นวายขายชาตินะครับผมตามนั้นไอเมะขายชาตินะครับผมตามนั้นแล้วก็ซีซั่นนี้ก็จะเป็นโคมิซังนะครับเขียนบทโคมิซังแล้วก็เขียนบทตัวของซาจิคุซังครับผมโอเค อาโอเกโอะ ต้องพูดนะว่าคุณอาโอเดโกะเขาก็เขียนบทมาแบบเขียนบทก็หลายเรื่องอยู่นะแต่ว่าแบบเขาจะไปเขียนบทลักษณะที่ว่าบางเรื่องก็ดีบางเรื่องที่แย่นะผมมาแล้วเลยเอาเอเดโกะนะบอกว่าประมาณแล้วฉันก็ มีนักสื่อตายแล้วเลยซีซั่นนี้ก็ มีนักสื่อตายแล้วนักสื่ออาโอเดโกะก็เรียกได้ว่าเป็นคนเขียนบทคนหนึ่งที่ผีเข้าผีออกนะบางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็แย่นะครับผมตามนั้นแหละโอเค ดูจากผลงานคนเขียนบทอะคนเขียนบทเขาทำแนวนี้เก่งนะเอาเดโกะทำแนวแบบ comedy ชิวๆเก่งนะถ้าดูจากผลงานที่มันมาทั้งหมดนะเขาจะทำแนว comedy เก่งนะผม comedy แบบสล็อตชิวๆสบายเก่งมากครับเพราะฉะนั้นก็ ขอไว้ใจเอาเดโกะหน่อยละกันนะครับตามนั้นส่วนตัวของผู้กำกับเอานามาราคิว ก็ขอให้มันออกมาดีแล้วกันผู้กำกับเพราะว่าเอาตรงกำกับแนวนี้จะเป็นกำกับแนวที่มันง่ายๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องที่กำกับแนวง่ายๆนะเป็นแนว comedy slice มันก็จะกำกับง่ายอยู่แล้วนอกจากว่าอนิเมะเรื่องนั้นจะมีเนื้อเรื่อง นั่นแหละครับตามนั้นโอเคก็ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรมันเยอะนะครับผมตามนั้นคือเป็นเรื่องที่แบบว่าเราก็เอาน่าจะเอาดูชิวๆได้นะครับสำหรับผมนะเรื่องนี้โอเค เรามาพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผม คือเอาตรงไอคลิปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วเพราะว่าเอาตรงแล้วคือ ก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะน่าจะพูดทั้งหมดเนี่ยประมาณอีกประมาณ10กว่าเรื่องเนี่ยทั้งอีกประมาณ11เรื่องที่ผ่านทั้งหมดเนี่ยคือที่ผม list มาแล้วนะ list มาทั้งหมดแล้วนะคือตอนนี้ผมว่าทยอยดูแบบทั้งหมดแล้วกำลังทำคลิปเรื่อยๆอยู่นะครับผมจะพูดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าจะเป็นเรื่องที่มีการพูดถึงน้อยที่สุดแล้ว เพราะว่าเอาตรงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรเลยครับตามนั้นคือไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากเรามาดูแบบว่าผีมันงุ้ยงุ้ยงุ้ยแค่นั้นแหละครับผมคือถ้าเราพูดถึงว่าความชื่นชมในด้านของข้อดีของมันอ่ะก็คือความงุ้ยอ่ะมันเป็นเรื่องที่เราดูแบบเราไม่ได้คิดอะไรกับมันมากขนาดนั้นนะเอาตรง เป็นเรื่องที่แบบเราดูแล้วเราไม่ต้องคิดมากไงไม่ต้องคิดในเรื่องอะไรมาดูความน่ารักมันดูแบบโอ้ยน้องผีเราน้องผีน่ารักโอ้ยน้องผีอะไรเงี้ยคือดูแบบ อะไรเงี้ยคือแบบโอ้ยน้องผีน้องผีกูอยากมีผีกูอยากเจอผีอย่างงี้เว้ยโอ้ แล้วก็เอาจริงนะอยากเจอผีเงี้ยก็เจอผีในเวอร์ชันอะไรนะครับผม เฮนไต ถ้าเจอผีสองลักษณะนี้คือแบบว่าผมจะมีความสุขบนโลกใบนี้มากยิ่งผีเฮนไตเนี่ยผมจะชอบมากเลย <laughs> โอเคนอกเรื่อง ก็เอาง่ายคือเรื่องนี้มันดูแบบ มันดูความเป็น น่ารักอ่ะมันดูน่ารักน่ารักของผีน้อยแล้วก็ดูเรื่องราวของสาวพนักงานออฟฟิศที่อยู่กับผีอ่ะมันก็แค่ไหนจริงๆอ่ะคือถ้าเราพูดถึงเรื่องราวจริงๆอ่ะคือแบบโห <laughs> มันไม่มีอะไรพูดเยอะมันก็แบบโอ้โหไอ้แค่เอาตัวของฟูจิอาระเนี่ยครับผมก็เราพูดถึงเรื่องราวมันมีตัวของฟูจิอาระนะครับผมฟูจิอาระนี่พนักงานสาวออฟฟิศที่ทำงานเยี่ยงทาสนะครับผมแล้วต้องทำงานจนดึกดื่นทุกวันซึ่งผีตัวน้อยที่สิงในออฟฟิศก็รู้สึกเป็นของเธอและพยายามทำทางทำให้ฟูจิอาระกลับบ้านไปพักผ่อนนั้นจนได้นะครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้จริงๆนะครับผมก็จะมีเรื่องราวผีแล้วก็มีเรื่องราวของฟูจิอาระที่เป็นพนักงานสาวที่ค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคมในความเป็นจริงที่แบบว่า ใช้เยี่ยงทาสอะ ยังไงพนักงานบริษัททุกคนต้องเจออย่างนี้แน่นอนครับผมยังไงแน่นอนว่าเจอแบบคงไม่เจอหนักขนาดนี้หรอกเพราะสังคมญี่ปุ่นเป็นสังคมที่แบบว่าทำงานการทำงานสูงอะเราเข้าใจอยู่อะเพราะว่าเห็นอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหแบบบางที่ในประเทศไทยน่าจะมีอยู่บ้างแหละที่เนี่ยแต่ว่าพอเป็นที่เนี่ยพอเป็นที่ญี่ปุ่นอะไอเรื่องไอการทำงานแบบดึกๆตีสองตีสามแล้วตื่นมาอีกที7ทำงานอีกที8 โมงแล้วก็อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากอะมันเป็นเรื่องปกติมากฉันแบบ ไอ้เรื่องนี้มันก็สามารถสะท้อนได้คุยแต่ว่ามันก็เป็นการสะท้อนที่เราก็เห็นอยู่แล้วมันไม่ได้เป็นอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันหนักแน่นขนาดนั้นเพราะว่าโทนอารมณ์ที่เขานำเสนอจริงอ่ะมันคือความงุ้ยอะไรเงี้ยที่แบบอยู่ดีๆก็แบบว่าไอ้ตัวของฟูจิฮาระก็ไปทำแบบทำงานอยู่ดีๆก็แบบว่าเจอแบบออกไปซะออกไปซะแต่แบบไอ้ฟูจิฮาระแบบเฮ้ยกูไม่อยากออกอะมึงจะมาไล่กูออกกูจะทำงานกูจะทำงานอะมึงอะไรมันนี่กูอยากทำงานอะเฮ้ยอะไรวะทำไมแบบคอมกูใช้ไม่ได้วะอะไรแบบนี้แล้วแบบอยู่ดีๆแบบว่าอย่าไปดีไปเจอน้องอยู่เลยจังนี่แบบว่าออกไปนะออกไป ออกไปไม่ต้องทำงานแล้วไปนอนไปทำงานแล้วไปนอนอะไรเงี้ยไปนอนได้แล้วออกไปได้แล้วนะก็แบบ เออแล้วแบบว่าโอ้โหพอยิ่งยูเลจังคือแบบว่า ยูเลจังนี่แบบผีชื่อยูเลจังนะครับยูเลจังนี่แบบว่าออกไปได้แล้วออกไปได้แล้วก็เลยตัวกับฟูจิฮาระก็แบบงุ้ยน่ารักก็แบบตอนแรกมันไม่มีมากเพราะตอนแรกมันจะมีเรื่องราวของ feedback ของตัวของฟูจิฮาระกับยูเลจังแบบอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนะก็คือตัวของฟูจิฮาระซังมาเจอผีแต่ว่ามีตัวของยูเลจังนี่แบบว่าตอนนั้นคือก็ มันจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าของมันหายใช่ไหมของมันหายแล้วของขนมหายแล้วอยู่ดีไอ้ตัวของฟูจิยูเลจังก็แบบเป็นของเซ่นไหว้อะไรแบบตอนนั้นก็คือยูเลจังก็ไม่เห็นตัวของฟูจิฮาระซังบอกว่า ผู้หญิงคนเนี้ยก็แบบว่าทำงานออฟฟิศดึกๆทุกวันเลยเขาแบบว่าทำให้ยูเลจังไม่ใช้เครื่องเสียงเนี่ยทำให้ตัวของฟูจิฮาระซังอ่ะออกไปได้แต่สุดท้ายก็โดนความงุยๆที่แบบว่า เราเห็นแบบฟูจิฮาระซังแบบ ยกชามาให้นวดไหล่ให้ มากอดที่ทำให้แบบหายหนาวหายร้อนหายร้อนแบบหายหนาวแบบโอ้ยโอ้ยผีแบบ หายหนาวยังคะอะไรเนี่ยออกไปได้แล้วอะไรก็แบบว่า ตายกูตายเอ้ย เอ้ยเอ้ย FBI อย่าเพิ่งจับผมนะ FBI ใจเย็น FBI อย่าเพิ่งจับผมมันคือแบบ คุณมันคือเข้าใจอยู่มันเป็นผีเด็กอะแต่แบบ ขอให้ผมปลดปล่อยความเป็นหมีตัวคนสักคลิปหนึ่งได้ไหมคือเข้าใจอยู่ FBI อย่าใจเย็นๆอ่ะผมเดี๋ยวผมพูดต่อความงุ้ยอะไรเงี้ยคือตอนแรกมันไม่มีมากตอนสองคือตอนที่บอกว่า น้องเอาฟูจิระซังเอาน้องยูเรจังกลับบ้านเนี่ยแหละแล้วกลับบ้านคือตอนนั้นคือฟูจิระยูเรจังวางแผนให้ตัวของฟูจิระซังนอนนะแต่ปรากฏว่า อยากจะไปกลับบ้านเลยแต่อยากให้ตัวเรจังกลับบ้านไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าไปเห็นบ้านยูเรจังเห็นบ้านเนี่ยว่าว้าวห้องของคนไม่ห้องคนทำงาน <laughs> แล้วแบบว่าตอนนั้นคือฟูจิระจังมันก็ทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วยูเรจังก็ช่วยเก็บกวาดก็แบบหนูอาจจะทำอะไรไม่ได้หนูขอช่วยเหลือได้ไหมก็แบบว้าวหนูเป็นเด็กที่น่ารักขนาดนี้เลยนะ อะไรแบบเนี้ยเป็นเด็กที่น่ารักมาแล้วแล้วก็แบบมีการแบบเล่นแล้วอะไรกันมีการแบบเมื่อพอตอนนั้นคือฟูจิระซังนอนอยู่ใช่ไหมแล้วมีตัวของยูเรจังนี่แหละ ยูเรจังก็ทำข้าวปั้นให้แล้วก็ทำข้าวปั้นให้แล้วก็บอกว่าไอ้ฝันนี้นะคะขอให้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วมานอนกอดก็แบบว้าย อ๋อ คุณไม่แปลกใจว่าคลิปนี้จะบันเทิงเป็นพิเศษนะผมก็แบบเอ้ยมาเห็นแต่อย่างเงี้ยงุย มันก็แค่นั้นแหละพอมาตอนที่สามปุ๊บอะ ตอนที่สามมีน้องแมวโผล่มาก็น้องแมวไม่มีอะไรมากมันเป็นตอนที่แบบว่าเราไม่เห็นแมวเอ้ยมันมีเรื่องราวของไอ้นี่ไงไอ้ฟูจิแล้วซังกับตัวของเพื่อนมันอะคาโอรี่ที่แบบมาคุยกันแบบว่าเฮ้ยก็สภาพการทำงานออฟฟิศเป็นอย่างนี้นะแบบว่าเรายังไม่มีแฟนสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความคิดของฟูจิระซังอยู่ที่บอกว่า อยากมีคนที่แบบว่ามาคอย support อะไรเนี่ยอยากมีคนอยู่เคียงข้างไงแต่สุดท้ายคนเคียงข้างก็คือตัวน้องผีพวกนี้แหละแล้วก็จะมีน้องแมวตอนนี้คือน้องแมวโผล่ไปแล้วน้องแมวก็จะมีแบบ มาเป็นมารับเลี้ยงด้วยคือไปตัวของยูเรจังกับตัวของเหมียวโกะน่ะชื่อเหมียวโกะนะครับน้องแมวคนนี้เหมียวโกะนี่แบบว่าพยายามที่จะช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายอ่ะพอตอนจบไปอยู่กับแมวไปอย่างเงี้ย อันสุดท้ายตัวของเมียวโกะเนี่ยก็แบบแปลงร่างกลายมาเหมือนยูริจังก็แบบว่าแล้วเมียวโกะก็บอกว่าให้หนูช่วยทำอะไรบ้างได้ไหมมั้งคะอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยแล้ว เอาอีกแล้วน้องแมวอีกโอ้ยนุ่มฟูกูแบบ อยู่ในโลกนี้จะละลายดูเรื่องนี้ก็จะละลายจริงนะมันก็สาวตอนมีแค่นั้นจริงคือมันไม่มีอะไรมากนะครับผมตามนั้นคือสรุปง่ายๆอ่ะที่ผมพูดมาทั้งหมดคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรมากคือดูเพื่อความแบบงุ้ยแค่นั้นนะถ้าถามว่าข้อเสียที่มันใหญ่ที่สุดคืออะไรน่าเบื่อ <laughs> คือผมดูเรื่องนี้แล้วผมหลับเลยนะคือตอนนั้นคือผมนั่งดูที่แบบว่าห้องนอนนะและแอร์เย็นๆแหละพอดูตอนสามปุ๊บจบปุ๊บงอนเลย <laughs> หลับเลยคือแบบ มันน่าเบื่อจริงครับเพราะว่าเอาตรงแล้วถ้าเรานอกจากที่เรามาดูความน่ารักเรามาดูน้องผีที่มันงุ้ยงุ้ยเนี่ยนอกจากนั้นคือมันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับ ผมก็ไม่แปลกใจที่คะแนนที่มันมีแค่ 7.2 อ่ะ 7.02 ไม่ใช่ 7.20 นะ 7.02 อ่ะคะแนนมันจะลงไป 6 แล้วเว้ย แต่ว่าเอาตรงอ่ะไอ้เรื่องที่มันมีสิ่งข้อดีของมันคือมันเริ่มสามารถนำเสนอความน่ารักหรือความ comedy ใช้สำหรับเรื่องนี้ได้ดีใช้ได้แต่ข้อเสียมันใหญ่ที่สุดคือ มันไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อทำให้ซีรีส์นี้ใครไม่ชอบแนวอะไรอย่างเงี้ยก็หลับเลยครับผมทันทีตอนแรกเลยครับแล้วก็เอาตรงเรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากเลยจริงๆครับผมโอเคเรื่องราวของนักพากย์ก็ทั้งหมดแล้วนะงานภาพอ่ะเรื่องงานภาพอย่างหนึ่ง Project Number Nine งานภาพเรื่องนี้ดีไหม งานภาพเรื่องนี้ดูอ่อนจากเรื่องของไอ้คู่รักไอ้นั่นอีกนะไอ้คู่รักนั่นเองเรื่องงานภาพจะดู drop ไปหน่อยนะครับผมนะพี่ผมมันดู drop เลยแหละมันทำให้งานภาพดูรู้สึกเสียอรรถรสนิดนึงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้งานภาพค่อนข้างที่จะไม่ drop นะผมงานภาพไม่เผาเลยครับตามนั้น คืองานภาพค่อนข้าง drop อยู่แต่งานภาพเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะไม่เผาอยู่แต่อาจจะไม่เผาก็ได้แต่ว่าผมไม่สังเกตนะผมขอไว้จริงไม่มีงานภาพแต่ว่าเอาตรงงานเรื่องนี้โอเคนะครับผมโอเคอยู่ก็ตามนั้นแหละคือ Project Number Nine มันแบ่งงานได้ดีหน่อยนะครับผมตามนั้นโอเคตัวเพลงเปิดเพลงปิดนะเพลงเปิดเซอร์ลิสโดยตัวเชอร์ลิสโดยตัวของคาริอิชิฮาระนะครับ เพลงเปิดแนวงุยงุยนะครับผมนำงานเพลงเปิดแนวงุยก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับส่วนเพลงปิดคิเคโอรุมายาอุชิดะครับโอ้เพลงปิดใช้ได้นะเพลงปิดดีเลยนะครับผมตอนนั้นก็ด้านของ sound ประกอบยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับ sound ประกอบนะครับก็เรื่องนี้มีแค่นี้จริงไม่ได้พูดถึง20นาทีเลยตามเป้าเลยครับโอเคก็เรามาสรุปคะแนนของ Shachiku san wa Youjo Yuurei ni Iyasaretai ครับผมก็ ยูริซาคิจูคังครับผมบทสรุปคะแนนนะสาวตอนแรกเป็นไงครับผมโอเคก็เรื่องนี้เป็นเรื่องราว comedy slice ที่เอาตรงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความจุดที่น่าสนใจคือเรามาดูเรื่องราวของฟูจิระซังมาเจอเราผีงุยงุยน่ารัก cute เกิน cute ติงน้องผีที่แบบว่าเงยมาดูความน่ารักเฉยแต่ว่าเพราะบทสรุปทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะนำเสนอเรื่องราวได้น่าเบื่อเกินไปจริงนะความคิดผมเป็นเรื่องธรรมดานะที่เรามาดูความน่ารักของผีแค่นั้นจริงๆครับผมโอเคก็ซาคิคู่ซังนะครับผม5คะแนนครับตอนนั้นนะสาวตอนแรกคือ5คะแนนในช่วงสาวตอนแรกผมรู้สึกว่า ถ้าเรื่องนี้มันนำเสนอเรื่องราวโทนอะไรต่างๆหรือแบบเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันมีความอะไรที่น่าสนใจเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มันดีอยู่นี้แต่ว่าพอมาสับตอนแรกอ่ะผมก็รู้เลยว่าเรื่องนี้จะเป็นการนำเรื่องที่มันมีแค่ความเรามาดูความน่ารักของผีเรามาดูความมูโตของฟูจิฮาระแค่นั้นมาอยู่เรื่องราวของตัวผีแล้วมาดูความน่ารักแค่นั้นแต่หลังจากนั้นมันไม่ได้มีอะไรพูดถึงมากความ comedy ก็มี comedy ที่มันอมยิ้มความน่ารักหรือเรื่องราวที่เรามาดูแค่ความน่ารักเฉยๆแต่ที่เหลือไม่ได้มีจุดที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อและไม่ได้มีอะไรพูดถึงขนาดนั้นนะครับโอเคตามนั้นแต่กิวสั่งนะครับผมให้5คะแนนนะสาวตอนแรกมาสอบไม่ก็มาสอบรายการทั้งปวงแล้วถามผมแนะนำไหม ถ้าใครชอบเทนแนวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำไม่ดูแต่สำหรับผมผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเบื่อผมในเชิงที่บอกว่าผมอาจจะไม่แนะนำอะไรขนาดนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคชาคิกุซังนะครับผมให้คะแนนนะสาวตอนแรกนะครับโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง2022และสาวตอนแรกที่9นะครับกับรายการสาวตอนแรกไปกันบ้างครับถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการในช่องผมด้วยนะครับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอพูดถึงกันครับผมโอเคสาวที่เจอก่อนพบกันใหม่กับ episode หน้าของรายการสาวตอนแรกเป็นไงบ้างฮะการพูดถึงอนิเมะในซีซั่นสปริง2022ครับโอเคครับสวัสดีครับ